มาเริ่มต้นกันก่อนเลยว่า 500,000 บาท คนที่ยืมไปเป็นใครคะ
ตอนที่ไปยืมผมอะ ยังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่อยู่
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ใหญ่บ้านของ
ที่หนึ่งแล้วกัน
ตำบลบ่อพลอย
ต่างคนต่างก็เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เขามายืมเงิน 500,000 นี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะทำไมผู้ใหญ่หมูถึงให้ไปอะเขาให้เหตุผลว่าอะไรอะคะ
อย่างที่ว่าผมให้ยืมไปเนี่ย คือเขาใช้คำว่ามายืมไปเพื่อใช้เอาไปส่งเงินกองทุนหมู่บ้าน ถ้าลำพังแต่ว่ายืมไปธรรมดาผมไม่ให้
กองทุนหมู่บ้านที่ต้องจ่ายคือยังไงเหรอคะ
ผมไม่ทราบว่า ให้ผมพูดตรงๆได้ไหม
อธิบายเป็นแค่ลักษณะก็ได้ค่ะว่า
กองทุนหมู่บ้านคือ
สมัยทักษิณใช่ไหม
ใช่ฮะแต่เป็น
ใช่ครับใช่
อ๋อมันเป็นเงินล้าน
กองทุนที่ เป็นกองทุนเงินล้าน
ใช่แล้วครับ
ให้ยืม
ใช่ครับ
รัฐบาลให้เอาไป
เงินกันได้
ใช่ครับ
แล้วจัดตั้งเป็นกองทุน
คือ
ดูแลกันเอง
หมู่บ้านละ 1 ล้านบาท
แล้วก็ยืมเสร็จจะเอาใหม่ก็ต้องเงิน
ดูแลกันเอง
คืนทั้งต้นทั้งดอก
เก่าไปคืน
แต่ชาวบ้านเนี่ยจะใช้ได้แค่ครั้งแรกแค่นั้นแหละครับ
แต่ ส่วนใหญ่แค่ครั้งละหมื่น ไม่ได้
อ๋อแต่ว่าคน
ใช้ได้แค่ครั้งแรก
เป็นล้าน
ที่ทำธุรกรรมทั้งหมดก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านถือว่าเป็นตัวแทน
เป็นประธานไงครับเป็นประธานกองทุน
ประธานกองทุน
ค่ะ
จะต้องปิดปีชนปีเนี่ยต้องปิดงบต้องปิดกองทุนให้ได้
ค่ะ
คราวนี้ผู้ใหญ่ในนามของประธานกองทุนเนี่ย ต้องเป็นคนดูแลตรงนี้ ก็คือเขามายืมไปเนี่ยก็คือ เขาก็ เขียนสัญญาเองผมก็ไม่ได้อยู่บ้านหรอก
เขาเขียนว่ายังไงบ้างคะสัญญา
ก็ในสัญญาเขาไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเอาไปส่งกองทุนหมู่บ้านแต่ว่าตอนที่ว่าโทรมายืมน่ะ ระบุว่า ระบอกกับผมว่าจะนำเงินตรงนี้500,000 บาทเนี่ยไปส่งกองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ
โดยที่ว่าต้นเงินเนี่ย3 ล้านบาทจะขอไปหมุนประมาณครึ่งเดือน ผมก็บอกว่าของผมเนี่ยถ้าเอาไปภายในครึ่งเดือนเนี่ยผมให้ได้เพราะว่าผมหมู่ผมเองเนี่ย หลังสงกรานต์วันที่20 เมษายน ผมจะต้องส่งเหมือนกัน
ก็เลยให้เขาไปหมุนก่อน
ให้เขาไปหมุนก่อนครับใช่เพราะเราคิดว่าอย่างผมทำเนี่ยผมไม่เคยเสียหาย
ค่ะ
หมุนจบเงินก็กลับมาเหมือนเดิมก็กู้กลับมาเหมือนเดิมมาตรงนี้ครับ
สนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาเคยไปซื้อที่อยู่ครอบครัวเขาไปซื้อที่อยู่ในหมู่บ้านผมรู้จักกันมานานแล้ว แต่ไม่ได้สนิทกันมาก
แต่เราด้วยความที่เห็นว่าเขาก็เป็นผู้ใหญ่อะน่าจะรักษาคำพูดอะ
เป็น ใช่ครับเป็นภาวะผู้นำแล้ว
แล้วพอมาถึง แล้วพอให้เขาไปเสร็จแล้วครบกำหนดวันที่ต้องคืนแล้วเขาไม่คืนยังไงคะ
สัญญาเขียนวันที่18 มีนาครับ เขาจะมา
ปี
ส่ง
ไหน ปี
ปีนี้เลยไหมคะปีนี้เลย
ปีนี้แหละครับ 18มีนาที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก็จะมา
5 เดือน
เอามาคืนวันที่5 เมษายน
ค่ะ
ก็รอถึงกำหนดพอถึงกำหนดแล้ว ก็ยังไม่มาเนี่ยนะครับอันนี้เราเป็นที่สังเกตแล้ว
แล้วในวันที่ถึงกำหนดแล้วเนี่ยนัดรับอะไรกันยังไงคะวันนั้น
ขั้นแรกเลยผมไปนู่นเลย ไปหาพัฒนาชุมชนเลยไปเช็คก่อนว่าผู้ใหญ่คนนี้ได้นำเงินมาส่งกองทุนหมู่บ้านหรือเปล่า
เออ
พัฒนาบอกว่าไม่ได้มาส่ง
อ้าว
คราวนี้ผมก็ใจแป้วแล้ว แค่นั้นผมก็ ผิดสังเกตมากแล้วเพราะเงินผมไปไหนผมก็เลยไปตามที่บ้าน
ค่ะ
ครับ
ไปถึงบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เจอตัวครับเจอแต่แม่ยาย
อ้าว แล้วเราเริ่มปฏิบัติการในการทวงคืนยังไงบ้างคะ
ผมเองอ่ะก็ไปเฝ้าอยู่ เฝ้าเพื่อใจเจอเขา
อืม
ก็ไม่เจอเขาก็เจอแต่แม่ยายเจอน้องเมีย แล้วก็เจอ น้องแม่ยาย
อืม
แล้วก็เจอเมียเขา
พูดง่ายๆคือเจอทุกคนยกเว้นตัวคนที่เอาเงินไป
ใช่ครับ
แล้วตอนให้เงินเขาโอนเงินหรือให้เงินสดฮะตอนนี้เขายืมโอนเงินเข้า
โอนครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านหรอกให้ลูกชายโอนไป
แต่ก็มีหลักฐาน
ให้ลูกชายโอนด้วย
มีครับมีหลักฐานการโอน
นะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปดักรอที่บ้านก็แล้วโทรตามก็แล้วก็ต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรมตามขั้นตอน
ครับใช่
แจ้งความด้วยใช่ไหมคะ
ไปปรึกษาเจ้าที่ตำรวจก่อน
เขาว่ายังไงคะนี่มีนายตำรวจใหญ่นั่งอยู่ตรงนี้
เขาบอกผมว่าตรงนี้มันเป็นคดีแพ่งคือเขาเจ้าหน้าที่ไม่สามารถไปเรียกคู่กรณีให้มาคุยกับผมได้ตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจตรงนั้นครับผู้การ
มันเป็นไงคะพี่แต้ม
คืองี้
แต้ม
ตั้งเท่าที่ฟังมา
ครับ
ค่ะ
เรามีการกู้ยืมเงินกันมีทางการทำสัญญากันผมไม่รู้ว่าสัญญาเขียนกันว่ายังไงเพราะการกู้ยืมเงินเนี่ยตั้งแต่50
ครับ
บาทขึ้นไปก็ต้องทำทั้งสัญญาอันนี้มันจะเป็นหลักฐานในการฟ้อง อย่างคดีแพ่งเรียกเงินเขาได้นะครับแต่ต้องมีฟ้องภายใน1 ปีตามอายุความ แต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องไปดูเจตนาตำรวจก็อาจจะดูเจตนาได้ว่าเจตนาตอนที่เขามาขอกู้ยืมเงินเนี่ย เขามีเจตนาอะไรอย่างเช่นบอกว่ามากู้ยืมเงินบอกว่าที่จะไปทำนู่นนู่นนี่แต่จริงๆมันไม่มี
ครับ
อืม
อันนี้พื้นฐานมันอาจจะเป็นการฉ้อโกงหรือหลอกลวงได้เมื่อหลอกลวงแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงซึ่งควรให้แจ้งอันนี้เป็นฉ้อโกงได้นะครับดังนั้นพอเมื่อเป็นฉ้อโกงตำรวจก็มีอำนาจในการที่จะออกหมายจับมาดำเนินคดีได้
อืม
ค่ะ
แล้วก็บังคับทางแพ่งต่อ
อืม
อืม
ไป
ผม ไป ขอร้องขอความเป็นธรรมจากศูนย์ดำรงธรรมเพื่อว่า
อืม
ให้ทางปลัดเนี่ยของศูนย์เนี่ย เรียกผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาคุย
มาคุย
ค่ะ
อืม
คือการไกล่เกลี่ยเนี่ยครับ เขาก็รับปากว่า เขาจะให้ก่อน200,000แล้วอีก15 วันแสน15 วันแสน3 ครั้งแต่ว่าภายในเดือนมิถุนาเนี่ยจะให้หมดเลย 500,000
ก็โอเคถ้าได้นะผมว่ามันก็เป็นส่วนดีเดี๋ยวมันก็เท่ากับเงินไม่ได้ตกน้ำแต่อาจจะช้าเวลาหน่อย
ค่ะ แต่ปรากฏว่า
ไม่ได้สักบาทครับ
ไม่สำคัญเลย
โอ
พอ้ถึงเวลาก็วันที่10ก็ไม่ได้แล้วครับ
แล้วทำไงต่อคะทีนี้พอไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยวันที่19มิถุนาผมขึ้นศูนย์ดำรงธรรมครั้งที่ 2รอบที่2เนี่ย
สอง
เขาว่า ผมก็เรียกไปเท่าเดิมคือ200,000ไงมีให้มาให้ผม200,000ก่อน
อืม
ผมก็พอใจแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ค่อยว่ากัน
อืม
อืม
เขาก็ไม่มี อ้าวถ้าไม่มี200,000 100,000ได้ไหมไม่ใช่ว่าผมไม่ให้โอกาสนะ
อืม
ผมให้โอกาสทุกอย่างไม่มี200,000 100,000ได้ไหมก็ยังนิ่งอยู่พี่หมอปลา
อืม
อืม
ผมก็บอกไม่มีแสนหนึ่งให้ขอ50,000ได้ไหม50,000ได้
อืม
ขอโทษนะมันเหมือนกับเราต้องไปขอเงินจากเขานี่เป็น
เออ
นี่ไง
เงินเราอ่ะ
ผมถึงบอกแล้วว่า คือเวลาให้กู้ยืมเงินเนี่ยมันเจ็บใจที่สุด
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราให้เขาไปเนี่ยเวลาเราไปทวงเขาเนี่ยเขาพูดคำเดียวว่าไม่มีเนี่ยมัน
เจ็บจริงนะคะ
จริงๆมันเจ็บมาก
ครับเสร็จแล้วเนี่ยพอถึงวันที่19ที่ว่าไปคุยเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็รับปากว่าภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ย จะให้ 50,000 เนี่ย
อืม
แต่เสร็จแล้วก็ เขารู้เนี่ยเพราะเขาไม่ได้เข้าประชุมเกิน3 ครั้งเนี่ยเขาก็จะต้องตามระเบียบแล้วต้องถูกไล่ออกอ่ะ
เอาเขาออกแล้วเนี่ยเขาออกไปแล้วเนี่ย
เขารู้เขาก็มาชิง
มาชิงลาออกเลย
เข้าชิง ลาออกก่อน
โอ้สุดท้ายก็ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่ครับก็ลาออกเลย
นี่สิงหาแล้วค่ะพี่ๆ
ใช่ แล้วทุกวันนี้เขาอยู่บ้านไหมยังอยู่ที่บ้านไหม
คือเขายอมแลกไปเลยอ่ะ
ก็ยังเข้าผมเช็คไปคนตำนั้นก็ว่ายังอยู่ครับ
ไอ้ลูกหนี้เนี่ย อยู่ที่บ้านปกติ
เหรอ
ครับยังวนอยู่ตำนั้นแล้วครับ
ไม่เจอตัวเลยเคยไปแจ้งความคนหายบ้างไหมคะ
<laughs>
คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวทางการเขาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดี
ใช่อยากยอก
ใช่ครับ
เงินกองทุน
แล้วจะเขาก็ผิดอยู่แล้วแล้วผมว่าพี่สายหยุดก็อาจจะไปช่วยได้นะในเรื่อง เรียกร้องทางแพ่งหรืออะไรต่างๆ
เผื่อเราจะเพิ่มคดีบวกไปด้วยใช่ไหมคะ
หรือลองไป ปรึกษาตำรวจดูที่
ร้อยเวร
ว่าสิ่ง
สพบ่อพลอยไหมที่ไปแจ้ง
น้องลีครับ
อ๋อตรงนี้ขึ้นหนองลีฮะ
หนองรี
น้องลีครับ
ริมหลัง
ไปแจ้งดูที่ว่ามันอย่างเงี้ยมันมาหลอกลวงเรา
ครับ
ก่อนส่วนทำสัญญาเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาอำพรางก็ได้เพราะตั้งใจมาหลอกว่าจะต้องเอาเงินไปทำนั้นอย่างนี้แล้วปรากฏไม่มีการปิดจริงแสดงว่า ข้อมูลจริงมันไม่มีเงี้ย
ครับ
ลองไปปรึกษาตำรวจถ้ามีอะไรก็ไปคุยตำรวจแล้วก็โทรมาหาผมก็ได้ผมจะคุยกับตำรวจให้
ขอบคุณมากครับ
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวคุณหมูเองไม่ได้หนักใจแค่เงินที่หายไปเรื่องความรับผิดชอบที่ต้องเจอนะคะตอนนี้ทราบว่าคุณหมูก็เจอมรสุมเรื่องของ
ครับ
ครับ
สุขภาพรุมเร้าด้วย
ผมเป็นมะเร็งปอดระยะ 3-4 แล้วแพร่กระจาย้
โอ ย
ผ่าตัดไม่ได้แล้วครับผู้การก็มันเต็มท้องฟังแล้ว หมอปลอบใจว่าสบายใจได้ไม่ใช่อะไรหรอกมันผ่าตัดไม่ได้
อือหือ
ครับ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่า
บาป
พอไปให้คีโมแล้วเชื้อมันยุบลง
หยุดไหมหยุด
มันยุบครับแค่ยุบ
แล้วนอกจากนี้ค่ะยังต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงด้วยค่ะพี่ๆมีคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แม่ผม74ครับ
74ป่วยติดเตียงทำให้ พี่ผู้ใหญ่หมูเนี่ยต้องให้คุณพ่อในวัย83ไปดูไร่สับปะรดแทน
ครับ
อือหือ
แล้วคุณพ่อ83แล้วว่าแล้วภรรยาก็ต้องคอยดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดเลยตัวพี่หมูเองก็ป่วยยังต้องมาเครียดกับปัญหาเรื่องนี้อีกเอาจริงมันเครียดนะพี่ๆยังไงดีอะพี่
ครับ
หยุดก็ถือว่าเป็นเงินก้อน
สายหยุด
ก็เดี๋ยวก็จะช่วยให้คำปรึกษาแล้วก็ทางด้านกฎหมายก่อน
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
อยากจะไปพบร้อยเวรนะครับเดี๋ยวก็
แต่พลเวรแล้วก็
ถ้าไปพบร้อยเวรก็โทรมาประสาน
โทรหาผม
เพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการยืมเพราะเขาเหมือนว่าเขามาล่อว่าจะไปปิดกองทุนน่ะ
ครับ ครับ
ถ้าปิดกองทุนเนี่ยยังไงไปส่งเสร็จมันได้คือ100%
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ทำตามที่มาบอกเราอาจจะ ให้ร้อยเวรลองออกหมายเรียกไปมีอำนาจได้แต่ให้สอบปากคำนิดนึง
คือให้มันเป็นเรื่องของทางอาญาสักหน่อยนึง
อาญาด้วยทาง
ถูกต้อง
อ่ะ
แพ่งไม่มีปัญหามันได้อยู่แล้วครับ
ถูกต้อง แพ่งฟ้องได้
ครับ
ค่ะพอเป็นทางด้านอาญานี่คนจะกลัวมากไหมคะพี่แต้ม
อาญา คือพอเป็นอาญาเนี่ยมันต้องออกหมายเรียกไม่มาก็ออกหมายจับ
อืม
หมายจับแล้วก็ส่งศาลติดคุกติดไปก่อนระหว่างการต่อสู้คดีนะครับถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวโดยพฤติกรรมอย่างเงี้ยศาลไม่ให้ประกันตัวแน่นอน
ค่ะ
พอไม่ให้ประกันตัวก็คุณก็ติด ยาวไปจนกว่าจะศาลจะตัดสิน นะครับดังนั้นคุณก็ต้องทุรนทุรายแต่ถ้าคุณเอาเงินมาคืนเขาได้มันเป็นความผิดอาญาส่วนบุคคล
ยอมความได้
สามารถยอมความได้
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องใช้มุมนี้นะครับ
ครับ ครับ
ในการ
ในการต่อสู้เนาะ
จัดการกับเขา
พี่ปาให้กำลังใจหน่อยไหม
ครับ
คือไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงพี่เพราะผมเข้าใจต่อให้เราให้กำลังใจแต่ว่าสิ่งที่เขาโดนกระทำอ่ะ มันเหมือนเขาสิ้นหวังอ่ะพี่สยุดอ่ะพี่แต้ม
ผมชื่นชมน้ำใจนะ น้ำใจในการมีน้ำใจกับเขา น้ำใจในการอดทนในการติดตามเขานะ ถ้าเป็นคนอื่นนะ
นี่ใช้ตามระบบทุกอย่างเลยนะคะ
ถ้าเป็นคนอื่นมันไปเฝ้าล่างมะม่วงแล้วบางคนเอาเพราะเขาเต็มที่แล้วไง
เป็นปุ๋ย
อันนี้เนี่ย เขามีน้ำใจนะ
ค่ะ
นี่ชมนะชมนะเดี๋ยวจะหาผมไปชี้ช่องไม่ใช่
500,000 น่ะของใครใครก็อยากได้อ่ะ
ครับ
ชม
ค่ะ